บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 28 เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง ของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 8 นะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 8 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียว เหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่เนื่องในการที่ทรงเรียกท่าน มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ความเชื่อเดียว บัพติศมาเดียว พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของคนทั้งปวง ผู้ทรงอยู่เหนือคนทั้งปวง และทั่วคนทั้งปวง และในคนทั้งปวง แต่ว่าพระคุณนั้นทรงโปรดประทานแก่เราทุกๆคน ตามขนาดที่พระคริสต์ประทานให้ เหตุฉะนั้นจึงมีพระวจนะว่า ครั้นพระองค์เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูง พระองค์ก็ทรงนำพวกเชลยไป และประทานของประทานแก่มนุษย์ คุณผู้ฟังครับ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นสิ่งที่เปาโลให้ความสำคัญอย่างมากในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 นะครับท่านกล่าวถึงความต้องการนั้นไว้อย่างชัดเจนในข้อที่ 3 ว่าจงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้นด้วยสันติภาพเป็นพันธนะนะครับอัครทูตเปาโลใช้คำว่าเดียว 7 ครั้งในข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 คือมีกายเดียวพระวิญญาณองค์เดียว ความหวังใจอันเดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียว และพระเจ้าองค์เดียว คุณผู้ฟังครับ ความเป็นหนึ่งเดียวในมิติต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามีกรอบเพื่อใช้เป็นแนวทางในการประเมินความขัดแย้งนะครับการที่เปาโลเน้นย้ำซ้ำๆถึงความเป็นหนึ่งเดียวของเราในพระคริสต์ควรผลักดันเราไปสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายลงได้นะครับ คุณผู้ฟังครับขณะที่กำลังให้คะแนนรายงานอีกกองหนึ่งจากชั้นเรียนวิชาการเขียนของมหาวิทยาลัยที่ผมสอนนั้นผมเกิดความประทับใจกับรายงานฉบับหนึ่งซึ่งเขียนได้ดีมาก แต่ไม่นานนักผมก็รู้ว่าเป็นงานเขียนที่ดีเกินไป และแน่นอนจากการสืบค้นดูเพียงเล็กน้อยก็พบว่า รายงานฉบับนั้นถูกคัดลอกมาจากแหล่งข้อมูลออนไลน์ คุณผู้ฟังครับ ผมได้ส่งอีเมลไปหานักศึกษาคนนั้นเพื่อให้เธอรู้ว่าผมรู้กลโกงของเธอแล้ว เธอได้คะแนนเป็นศูนย์ในรายงานฉบับนั้น แต่เธออาจจะเขียนรายงานฉบับใหม่เพื่อจะได้คะแนนบางส่วน นักศึกษาคนนั้นตอบว่า หนูรู้สึกละอายและเสียใจมากค่ะ หนูขอบคุณอาจารย์ที่แสดงความกรุณาต่อหนู ที่หนูไม่สมควรได้รับ คุณผู้ฟังครับผมก็ตอบเธอไปว่า คนเราทุกคนได้รับพระกรุณาคุณจากพระเจ้าทุกวัน ดังนั้นผมจะปฏิเสธการแสดงความกรุณากับเธอได้อย่างไรนะครับ มีหลายวิธีที่พระคุณของพระเจ้าแก้ไขชีวิตของเราให้ดีขึ้นและปลดปล่อยเราออกจากความผิดพลาดที่เราทำ เปโตรบอกว่าพระคุณนั้นให้ความรอดแก่เรา แต่เราก็เชื่อว่าเราเองก็รอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนอย่างเขาเปาโลได้กล่าวว่าพระคุณช่วยให้เราไม่อยู่ภายใต้อำนาจของบาป เพราะว่าบาปจะครอบงำท่านทั้งหลายต่อไปก็หามิได้เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ และยังมีที่เปโตรได้กล่าวว่าพระคุณทำให้เรารับใช้ผู้อื่น ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้วเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ พระคุณนั้นพระเจ้าทรงโปรดประทานให้เราเปล่าๆ เพราะฉะนั้นขอให้เราใช้ของประทานนี้เพื่อที่จะรักและหนุนใจผู้อื่นต่อไป และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณสัมผัสถึงพระคุณของพระเจ้าได้มากที่สุดในชีวิต และ มีวิธีการใดบ้างในวันนี้ที่คุณจะแสดงให้ผู้อื่นได้เห็นถึงพระคุณอันน่าประหลาดใจ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงกอบด้วยพระคุณและความรัก พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ได้แบ่งปันพระคุณของพระองค์ในการพูดคุยและการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ พระองค์ทรงปฏิบัติต่อข้าพระองค์อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
โดยพระคุณ ข้าจึงเป็นบุตรพระเจ้า ข้าเป็นที่รักของพระองค์ ขอเดินติดตาม ให้ทุกวันคืนเป็นวันงดงาม ในวันเวลาที่ทุกข์ใจ พระองค์โอบข้าไว้ขจัดความกลัวให้สิ้นไป พระองค์ทรงนำข้าก้าวไป ในทางที่มีชัยพระองค์ทรงเป็นพลังใจ ข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเป็นบุตรพระเจ้า ข้าเป็นที่รักของพระองค์ ขอเดินติดตาม ให้ทุกวันคืนเป็นวันงดงาม ในวันเวลาที่ทุกข์ใจ พระองค์โอบข้าไว้ขจัดความกลัวให้สิ้นไป พระองค์ทรงนำข้าก้าวไป ในทางที่มีชัยพระองค์ทรงเป็นพลังใจ ข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเข้มแข็ง มีความหวังกำลังใจ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเข้มแข็ง มีความหวังกำลังใจ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเข้มแข็ง มีความหวังกำลังใจ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัย ข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัยข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย